ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ย่าจะพาทุกคนมา เก็บแอ้ปเปิ้ลนะคะ เป็น ย้อนแสงค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นแอ้ปเปิ้ลต้นน้อยของพี่ย่า นะคะ เดี๋ยวให้ดูให้ชม <laughs> เดี๋ยวหันให้ดูค่ะ นี่ค่ะ แอ้ปเปิ้ลต้นนี้อายุขวบ1 ปี 5 เดือนค่ะ ก็ออกลูกเยอะแยะมากมาย พี่ย่าเก็บไปกินแล้วเยอะเหมือนกันค่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้พี่ย่าจะพาทุกคนมาเก็บทั้งหมดเลยนะคะ เราจะไม่เอาไว้เลยนะคะ เดี๋ยว มาเก็บกันเลยค่ะ ปีกับอีก5 เดือน แล้วเราก็มาเก็บกันเลยค่ะ เก็บกันเลยจ้า แอ้ปเปิ้ล4สายพันธุ์ของพี่ย่านั่นแหละค่ะทุกคน เดี๋ยวนะจ๊ะ ลูกนี้เราก็เก็บเลยค่ะ นี่จ้ะ สี ดูความสีสัน แล้วก็ ลูกเล็กๆนี้เราก็เก็บไปเลยค่ะทุกคน เพราะว่าหนอนเขาก็ คือนกนะคะทุกคน นกมาเจาะแล้วหนอนก็คิดว่าไม่น่ารอดหนอนค่ะทุกคน แล้ว ส่วนพวกนี้นี่คือเป็นลูกดำๆนี่ก็คือเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะทุกคน อันนี้พี่ย่าจะยังไม่เก็บนะคะ อันนี้พี่ย่าจะยังไม่เก็บ ลูกสีดำยังไม่เก็บ เราจะเก็บ พวกลูกสีแดงสีชมพู ออกหมดเลยค่ะทุกคน ลูกสีดำๆเราจะเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนะ พี่ย่าจะให้ดูลูกนี้ไม่น่าจะรอดค่ะทุกคนเนี่ยเห็นไหมมันมีรูเนี่ยค่ะ เราจำเป็นต้องเก็บค่ะทุกคน อันไหนลูกไหนที่มีรูเนี่ย คือไม่รอดแมลงค่ะ ไม่รอดหนอนค่ะทุกคน เราจำเป็นต้องเก็บนะคะ ลูกนี้เราก็เก็บเลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวนะ แป๊บนึง เก็บเลยจ้า นี่จ้า เก็บเลย อันนี้ด้านล่าง เก็บเลยจ้า นี่ค่ะ ส่วนอันนั้นเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะเพื่อนอยู่อีกกิ่งหนึ่งเป็นกิ่งนี้นี่กิ่งนี้นี่เพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมที่เขาทาบกิ่งเอาไว้เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นสายพันธุ์หนึ่งอันนี้เป็นสายพันธุ์ที่2นะคะ แล้วก็สายพันธุ์ที่3กิ่งนี้จ้ะ เห็นไหมเพื่อนๆนี่ค่ะ เป็นสายพันธุ์ที่3แล้วก็สายพันธุ์ที่4เดี๋ยวพี่ย่าจะให้ดู สายพันธุ์ที่4เดี๋ยวนะพี่ย่าไม่มั่นใจว่า น่าจะเป็นต้นแม่เขานี่แหละค่ะสายพันธุ์ที่4น่าจะเป็นต้นแม่เขานะคะ น่าจะเป็นต้นแม่เขาเนี่ยแหละค่ะ นี่ เป็นต้นแม่เขาสายพันธุ์ที่4อันนี้โอ้แก่จัดแล้วนะนี่เด็ดเลย อุ้ยหลุดติดมือพี่ย่ามาเลยทุกคน ลูกเนี้ยต้นเนี้ยค่ะหลุดติดมือมาเลย ส่วนอันนี้เราก็จะเอาไว้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ ค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูว่า เนี่ยค่ะ นี่ค่ะทุกคน ปลูกแอ้ปเปิ้ลปีกับอีก6เดือน5เดือน6เดือนนะคะแล้วได้กินขนาดนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะจ๊ะเพื่อนๆก็ นะคะ ก็วันนี้พี่ย่าพาเก็บแอ้ปเปิ้ลเนาะเดี๋ยวพี่ย่าจะพาชมแอ้ปเปิ้ลจิ๋ว แอ้ปเปิ้ลจิ๋วปีนี้จะไม่ค่อยดกเท่าไหร่ค่ะทุกคน นะเนี่ยค่ะ ลูกโอ้เดี๋ยว ทุกคนกล้องพี่ย่า เนี่ยค่ะ แอ้ปเปิ้ลจิ๋วค่ะทุกคน แอ้ปเปิ้ลจิ๋วปีนี้จะไม่ค่อยดกเท่าไหร่แต่ว่า ก็ พอมีให้เก็บนะคะ ปีที่แล้วพี่ย่าเอาไปตำค่ะเอาไปตำแอ้ปเปิ้ลนะคะตำแอ้ปเปิ้ลน้อยค่ะ อร่อยมาก เดี๋ยวพี่ย่าจะชิมให้ดูนะคะ เอาลูกนี้ก็แล้วกันเนาะ เอาลูกนี้ก็ได้ ก็เอาลูกนี้ เนี่ยอันนี้แอ้ปเปิ้ลจิ๋วเนาะ เดี๋ยวพี่ย่าจะชิมให้ดูนะคะทุกคนแอ้ปเปิ้ลจิ๋วเขาจะรสชาติเขาก็จะออกแบบว่า เปรี้ยวอมหวานค่ะเพราะว่าเขา คือตอนนี้คือเขาได้ที่มากแล้วไงเพื่อนๆ คือเขาพร้อมกินนะคะทุกคน พร้อมตำใครชอบกินตำแอ้ปเปิ้ลจิ๋วนะคะ โอ้โหมาเอาไปกินเลยค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้พี่ย่าก็เก็บแอ้ปเปิ้ลมาแล้วนะคะแล้วก็ <laughs> แอ้ปเปิ้ลอยู่ในมือมันหล่นค่ะ เดี๋ยวพี่ย่าจะให้ดู แอ้ปเปิ้ลจิ๋วกับแอ้ปเปิ้ลปกติเนี่ยค่ะ ลูกเขาจะต่างกันเยอะเลยค่ะแอ้ปเปิ้ลจิ๋วจะลูกนิดเดียวจริงๆค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่ย่าจะกินให้ดู เปรี้ยวอมหวาน ติดฝาดนิดหน่อยค่ะ ถ้าไปตำใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะอย่างนี้เลย ใส่พริกป่นก็ได้ ยังไง ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆค่ะ อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะคะ พี่ยาจะให้ชมสวนน้อยหอยสังของพี่ยาค่ะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้คือที่พี่ยามี3ต้นนะคะ ให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ นี่ค่ะ มี3ต้นค่ะทุกคน <laughs> เนี่ยค่ะ แล้วมีเห็ดเกิดขึ้นในสวนของพี่ย่าด้วยนะคะ อุ้ยลมค่ะ ลมแรงมาก <laughs> ก็พี่ย่าเอาเชื้อเห็ดมาแล้วก็ เอามาหว่านไว้หมดทั่วสวนเลยค่ะ